เขาเรียกอะไรไลฟ์สดอยู่นะครับ ว่าน้องเราทำธุระตั้งแต่เช้านะครับพอดีพวกพี่ก็ไปงานตั้งแต่เช้ามาเหมือนกันนะครับ ก็เลยไม่ได้มาช่วงเช้านะครับ ก็เห็นสิ่งดีๆนะครับ วันนี้เป็นวันดีของน้องสาวคนหนึ่งนะครับ ก็ขอให้น้องสาวคนนี้นะครับ มีความสุขมากๆนะครับ หวังสิ่งใดขอให้สมหวังธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองอยู่แล้วนะครับนะครับ ขอให้มีเงินทองเยอะๆนะครับ จะได้มาทำบุญเยอะๆอีกนะครับ ก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ในชีวิตสมหวังตลอดไปและ ตลอดกาลนะครับ ขอบคุณนะครับ มีความสุขมากๆครับ
Happy birthday to you. Happy นันทวันซันทีมเชิญครับ Happy birthday นี่แหละครับคือความสวยงามนะ ถ้าเราย้อนกลับไปนึกถึงพระคุณของแม่นะแม่ได้อุ้มท้องมาเก้าเดือนกว่าจะคลอดเราออกมาเนี่ย นะครับต้อง นึกถึงทั้งพระคุณพ่อและพระคุณแม่ขอเสียงปรบมือให้คุณนันทวันซันฮีมนะครับ อ่ะต่อไปนะครับเจ้าของวันเกิด และโดยเฉพาะเจ้าของงานเจ้าภาพคนที่สวยที่เก่งที่สุดได้กล่าวขอบคุณทุกภาคส่วนตั้งแต่ช่วงเช้าในความรู้สึกที่อยากพูดปรบมือให้กับคุณนันทวันซันฮีมเรียนเชิญครับ
สวัสดีนะทุกคนนะคะ แล้วก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะคะสำหรับพี่น้องชาวอิสลามนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกคน ทีแรกก็จะพูดเยอะแต่พอมาลืมไปหมดแล้วอะค่ะ <laughs> ก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะ ตั้งแต่เช้าเลยเราก็ทำบุญนะคะ แล้วก็บริจาคเงินให้กับเด็กกำพร้าเนาะที่พ่อแม่เขาเสียชีวิตเนี่ยค่ะ รู้สึกแบบ วันนี้เหนื่อยแต่มีความสุขมากๆนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มา ให้เกียรติในงานในวันนี้นะคะ ที่เปิดเผยบ้านหลังนี้คือก็ไม่อยากจัดใหญ่ทุกปีเราจะจัดที่รีสอร์ทนะคะ ก็มีพี่น้องทุกท่านก็ถามว่าพักที่ไหนอะไรเงี้ยก็เป็นห่วงนะคะ ก็ ตอนนี้ก็รู้หมดประเทศแล้วเนาะ <laughs> ค่ะ รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ทุกคนให้เกียรติแล้วก็มาร่วมสนุกในวันนี้นะคะ บุญกุศลในวันนี้ที่ดิฉันทำก็ขอให้ กลับไปหาทุกคนในที่นี้นะคะ ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการเช่นกันนะคะ ขอให้พระเจ้าของทุกท่านนะคะ ก็ เมตตาแล้วก็ โปรดปรานแล้วก็ให้สิ่งดีๆกับทุกคนเหมือนดิฉันค่ะ ก็ขอขอบคุณกำลังใจนะคะ จาก พ่อแม่พี่น้อง พี่ๆ แล้วก็เพื่อนๆ ลูกค้าที่ขาดไม่ได้คือ ลูกค้านะคะที่ อุปการะคุณแล้วก็สนับสนุนบริษัท ห้างหุ้นส่วนจำกัด เอ็น แอล ดี แล้วก็บริษัท บี บี พี Coating นะคะ มาตลอด สิบหก ปีแล้วอะค่ะ ในวันนี้ก็เราก็จะแบ่งปันความสุขแล้วก็ นำกำไรมา ดูแลกับชาวไทยนะคะ ถ้าใคร มีอะไรให้ช่วยก็บอกนะคะ เพราะว่า connection เมื่อกี้ท่านมนัสโนนุชนะคะ ก็ เป็น ประธาน ประธานสภานะคะ ประธาน
สภาสังคมสงเคราะห์
ประธาน Miracle of Life แล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่ง
ประธาน
ประธาน
สภาสังคมสงเคราะห์
สภาสังคมสงเคราะห์นะคะราชูปถัมภ์แห่งประเทศไทยให้เกียรติมาแล้วก็ขอบคุณท่าน
แห่งประเทศไทย
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ นายกไก่ก็มาให้และอีกหลายๆท่านเลยนะคะ ที่ไม่ได้เอ่ยนามวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆคุณนันทวัน สันฮีม
และที่สำคัญครับ ขณะนี้มีแขกมาเซอร์ไพรส์ให้ของขวัญเป็นกระเช้าพิเศษนะครับ